ทุกคนคะจิวมารีวิวนะคะ นี่เลยชิฟฟ่อนเจ้าดังนะคะ จากหนองพงนกนะคะ กำแพงแสนทุกคนมาดูนะคะ อันนี้ไส้นมสดฮอกไกโดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ให้ดูแบบว่า นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูนะคะ จะเปิดให้ทุกคนดูข้างในนะคะ ทุกคนนี่เลยใครสนใจนะคะ อยากได้ไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ อยากซื้อไปใส่บาตรซื้อไปทำบุญได้หมดนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีทั้งตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไม่ตัดนะคะ ทุกคนนี่เลยสามารถเลือกได้นะคะ ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนก็ไปกดเอาที่ตะกร้าไปเลือกที่ตะกร้าเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคน หน้าตาน่ากินมากแม่ นุ่มมากทุกคนจิวกินหลายเซตและจิวกินหมดหลายเซตแล้วนะคะ ทุกคนไปกดเอาที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสนใจไปกดเอาที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ มีให้เลือกหลากหลายไส้หลากหลายรสเลยนะคะ ทุกคนไปกดเอานะคะ ทุกคน